สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ LCDTVTHAILAND On Air ผมชานมครับ
On Air ผมเดียเซอร์ครับ
อ่าสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมีการแนะนำทีวี
ครับ
Sony ประจำปี สองพันสิบหก ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
ก็ความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ยเป็น โฟร์เค ที วี HDR ตัวเริ่มต้นของ Sony เลย
อ่าก็ถ้ามาดูกันที่ชื่อรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็น X เจ็ดพัน ดี นะครับ
ครับ
อ่าอธิบายนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นทีวีของ Sony เนี่ยตัว X ข้างหน้าเนี่ยก็จะหมายถึงซีรีส์ที่เป็นทีวี โฟร์เค นะ
อืม
อ่าส่วน D ต่อท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นซีรีส์ประจำปี สองพันสิบหก นะครับ
ครับ อ๋อ ไม่ใช่คือ ไม่ใช่หมายความว่าเป็นดิจิตอลนะ
ไม่ไม่ใช่ฮะคือถ้า
อ๋อครับ
ผมเดาว่าถ้าเป็นปีหน้ามันก็คงจะเป็น E นะคือลำดับอ่าประมาณนั้นครับ
อ่าไปเรื่อยๆเลยนะ ง่ายดีนะอย่างนี้ โอเค
อ่า
ก็สำหรับขนาดที่ทุกคนเห็นกันอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เป็นขนาด ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ก็ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ่าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีรุ่นขนาด สี่สิบเก้า นิ้วด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่แบบว่างบประมาณจำกัดเนี่ย
ครับ อืม
อาจจะลดขนาดจอภาพลงก็จะราคาประมาณ
ครับ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สามหมื่นสองพัน
บาท
อ่าถูกกว่า ห้าพัน
อืม
ครับก็มาดูในส่วนของรายละเอียดจุดเด่นของรุ่นนี้
ครับ
กันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเริ่มต้นกันที่ดีไซน์ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็ให้ดีไซน์ที่ดู เรียบง่ายนะคือไม่ได้ดูหรูหราอะไรมากนักนะครับแต่ว่าก็ถือว่าดูดีสำหรับ
ครับ ตัวเริ่มต้น
ทีวีระดับเริ่มต้นอ่านะฮะ
ใช่
ซึ่งในส่วนของวัสดุกรอบจอเนี่ยเขาจะเป็น วัสดุสังเคราะห์
ครับ
อ่าเป็นการผสมผสานวัสดุแบบด้านกับเงาเข้าด้วยกันนะครับถ้าดูด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่ากรอบมันเป็นด้านๆนะแต่ว่าถ้าด้านข้างเนี่ย
อืม ครับ
จะเป็นเงาๆนะฮะ
อา
แต่ที่สำคัญเนี่ยส่วนที่บางที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ
อืมเป็นตัวกรอบทีวีใช่ไหมครับ กรอบด้านข้าง
ใช่ฮะก็คือความหนาตรงส่วนที่เป็นบางที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่สิบเจ็ดจุดเจ็ด
ครับ
มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ส่วนฐานตั้งใช่ไหมครับฐานตั้งก็จะเป็นลักษณะรูปทรงของตัว
อ่า
U
ครับ
เป็นอลูมิเนียมนะครับ
ถือว่าดูดีนะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นราคาไม่สูงมากนะส่วนใหญ่บางทีมันจะเป็นพลาสติกนะ
อืม อันนี้ก็คือแบบให้อย่างดีมาเลย
อ่า อ่าก็จบในส่วนของดีไซน์เบื้องต้นนะฮะต่อมาก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของคุณภาพของภาพจุดเด่นรุ่นนี้ก็คืออย่างที่ทราบนะครับว่าเป็น โฟร์เค นะ
อืม
แล้วก็รองรับการแสดงผลแบบ HDR ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่จะนำทีวีรุ่นนี้เนี่ยไปรับชมกับ
ครับ
โฟร์เค Blu-ray Player ก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ
แต่ แต่ครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่า สมมติว่าเผื่อใครที่ดูวิดีโอรีวิวนี้เนี่ย แล้วซื้อไปใช้งานแล้ว แต่ว่าเฮ้ย
อืม
เกิดมีแบบ แพทเทิร์นทดสอบแล้ว แต่ว่าเฮ้ยสงสัยว่าทำไมทีวีมันยังไม่แสดง HDR
คืออ่าถ้าเป็นการเชื่อมต่อกับเครื่องเล่น Blu-ray Player นะครับ
ครับ
บางทีมันจะมีแสดงขึ้นมาบอกว่าทีวีรุ่นนี้เนี่ยยังไม่รองรับ HDR
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ความผิดพลาดอะไรนะฮะคือ ในจุดนี้เนี่ยทางทีมงานได้สอบถามกับทาง Sony ไปแล้วทาง Sony ก็ให้ข้อมูลมาว่าให้รอเฟิร์มแวร์ที่จะออกตามมาในเดือนกันยายนนี้
ครับ ครับ
นะครับ ก็จะสามารถอัปเกรดการแสดงผล HDR ได้ตามปกตินะครับ
แล้วอย่างผมเห็นในรุ่นนี้เนี่ยมันมีโหมดภาพอัตโนมัติมาหลายอย่างเหมือนกัน
ครับ
คุณชานมมีแนะนำให้กับคุณผู้ชมไหมครับว่าโหมดไหนเนี่ยที่ดูแล้วดีที่สุด
อืมก็อ่าอย่างที่ทราบนะครับว่าถ้าเป็นทีวีของ Sony เนี่ยโหมดภาพจากโรงงานเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเที่ยงตรงดีนะครับ
ครับ
ซึ่งโหมดที่แนะนำเนี่ยจะเป็นโหมด Cinema Pro
ครับ
นะครับ ในส่วนของอุณหภูมิสีเนี่ยก็ใกล้เคียงมาตรฐาน หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ
อ๋อ อย่างตอนที่เราดูเรื่อง Maze Runner
ครับ
Scorch Trial ใช่ไหมครับ คุณชานม
ครับ
อืม ก็คือพอเราเลือกโหมด Cinema Pro ปุ๊บ
ภาพก็จะดูเป็นธรรมชาตินะฮะ
อื้อฮือก็คือได้เลย
คือโหมดนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่โหมดที่สว่างที่สุดนะครับ แต่ว่าคือสีสันหรืออะไรเงี้ยจะดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ
ก็คือถ้าสมมติว่าเราอยากได้ความสว่างเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะเพิ่ม
เลือก Standard หรือว่า Vivid ก็ได้ แต่จริงๆ Vivid ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะฮะ
ครับ
เพราะว่าสีค่อนข้างเพี้ยนนะครับ
อืม อย่างผมเนี่ยผมชอบเล่นเกมอย่างเงี้ยครับมีโหมดไหนแนะนำอีกไหมครับ
อืม ก็ถ้าเป็นทีวีของทาง Sony เขาจะแยกโหมดภาพ game mode มาโดยเฉพาะนะครับก็โหมดนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับทีวียี่ห้ออื่นนะ
ครับ
อย่างที่ทราบว่าพอเราเลือก game mode ปุ๊บสีมันจะดูแบบเพี้ยนๆน่ะ
อืม
อ่า คือจะติดติด cool นิดนึงคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นทีวีของ Sony เนี่ยต้องยอมรับว่า game mode เนี่ยถือว่าให้สีสันได้ค่อนข้างเที่ยงตรงเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือ
อืม
Input lag ต่ำมากนะครับ
อืม
ท่านใดที่เล่นเกมก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะ delay นะ
ครับก็คือแนะนำไปเลย
อ่าถ้าเลือกโหมดนี้นะครับ ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปต่อกับเครื่องเล่น PlayStation อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลือกโหมดเกม
ครับ
สีสันโอเค
ครับ
Input lag ต่ำ
ครับ
อืม นี่ก็คือดีเลยนะครับ ครับ แล้วนอกจาก Input lag แล้วเนี่ย
อืม
อย่างตัวเนี้ยมีระบบช่วยเรื่องภาพเคลื่อนไหวเข้ามาไหมครับ เพราะอย่างรุ่นนี้มันเป็นรุ่นเริ่มต้น คือผมเห็นส่วนใหญ่พวกตัวเริ่มต้นเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีฟีเจอร์นี้เข้ามา
ครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะฮะ จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Motion Flow เอ็กซ์ อาร์ สองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะแทรกเฟรมภาพเคลื่อนไหวได้นะฮะ
อืม
ในส่วนของภาพเคลื่อนไหวเนี่ยก็ไม่ได้ปรับปรุงเฉพาะในเรื่องของความ smooth นะ
ครับ
แต่ว่ายังเพิ่มเติมในส่วนของความคมชัดด้วย เพื่อพวก motion blur อะไรเงี้ยครับ ก็จะสามารถลดทอนลงได้เมื่อเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้นะฮะ
ครับ แล้วเรื่องเสียงอะครับ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
สำหรับรุ่นนี้นะฮะ จะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Clear Audio Plus แล้วก็ Sound Restoration ของทาง Sony ที่เรียกว่า ดี เอส อี อี นะครับ อย่างที่ทราบว่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเป็นเทคโนโลยี สอง ตัวนี้เนี่ย มันจะมีเฉพาะกับรุ่นที่เป็น top ๆมานะ ในส่วนของลำโพงเนี่ย ก็ถือว่าให้เสียงที่ดังดีนะ แต่ว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับตัว X เก้าพันสามร้อย ดี หรือ X เก้าพันห้าร้อย
ครับ
ซี ก่อนหน้านี้ก็ อ่า คุณภาพเสียงอาจจะยังไม่เทียบเท่าได้นะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าสามารถใช้งานได้นะครับ
คือก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันคนละช่วงระดับกัน
อ่าคนละระดับกัน
อ่า
ครับ
ถัดมาก็คือรุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น โฟร์ เค HDR แล้วก็ยังให้ระบบปฏิบัติการแบบ
อืม
Android มาด้วยนะครับถ้าว่าง่ายๆคือเป็น
อ่า
Smart ที วี Android ที่ใส่มาบนรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์
อ่า
Marshmallow ตัวล่าสุดเลยนะ
ก็ถือว่าอัปเดตกันเท่าทันเทคโนโลยีกันเลยเหมือนมือถือเลยนะ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็สำหรับ Android Smart ที วี หกจุดศูนย์ นะครับ คือรูปร่างหน้าตาเนี่ยเออเราอาจจะเห็นว่ามันเหมือนกับเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ครับ แต่ความจริงแล้วภายในที่อยู่ลึกๆเนี่ยเขาได้แก้บั๊กนะครับ แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์หลายๆอย่างเข้ามานะครับ อย่างที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เนี่ยเราจะสามารถชม
อืม
YouTube ความคมชัดระดับ โฟร์ เค
อืม ครับ
แต่เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ เนี่ยฟังให้ดีนะครับ เป็น YouTube โฟร์ เค HDR
อืมเดี๋ยวนี้ต่อไป
อืม ครับ
YouTube เขาจะมี HDR แล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับ คือเขามีแล้ว อ่า
อ๋อ ครับ
แต่รุ่นนี้พอมาเป็น หกจุดศูนย์ เนี่ยก็จะสามารถชม โฟร์ เค HDR จาก YouTube ได้แล้วก็นอกจากการชมพวกวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับ จาก YouTube Netflix อะไรแบบนี้แล้ว การเล่นเกมเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กัน คือ Sony เนี่ยเขาแบบขึ้นชื่อเรื่องคอนเกมคอนโซลอยู่แล้วนะ
อืม ครับ
ครับ แล้วเขาเขาก็เอามาพวกนี้มาใช้กับทีวีของเขาเอง อย่าง Android ที วี ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับจอย DualShock สี่ ที่เป็นของ PlayStation ได้
ก็คือหมายความว่าถ้าท่านใดมี PlayStation สี่ อยู่ แล้วก็จะเอา controller มาใช้ก็สามารถเชื่อมต่อกับทีวีตัวนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือนอกจากเราจะเอามาควบคุมในการเล่นเกมแล้วเนี่ย
ครับ
ยังสามารถที่จะเอามาใช้ควบคุมเมนูต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย
อืมครับ และทราบมาว่าถ้าเป็น Android ที วี เนี่ยในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะคัดมาเฉพาะสำหรับใช้งานบนทีวีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะนะครับของ
อืม
Sony เลย คือ
ครับ
คือต้องบอกว่าแอปต่างๆที่อยู่บน Play Store เนี่ยบนทีวีนะครับ ทุกแอปเนี่ยสามารถรันได้ทำงานได้บนทีวีจริงๆคือคัดมาแล้วเท่านั้นนะครับว่า
อืม อืม ครับ
พวกนี้ออกแบบมาสำหรับบนทีวีโดยเฉพาะนะครับ
ครับ อ่ะก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอกันนะครับสำหรับคุณสมบัติเด่นของ X7000D จาก Sony นะครับ
ครับ
ก็แน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยรองรับเทคโนโลยี โฟร์ เค HDR
อืม
ท่านใดที่จะซื้อหาไปใช้งานกับ โฟร์ เค Blu-ray Player ก็รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นระดับเริ่มต้นที่คุ้มราคามากนะครับระดับราคาเนี่ยก็ถือว่าเอื้อมถึงได้ง่ายนะ
ครับ
สามหมื่น ต้นๆก็สามารถซื้อหามาใช้งานกันได้แล้วนะครับ
สำหรับคนที่อยากติดตามรีวิวทีวีและเครื่องเสียงนะครับ ก่อนใครก็รบกวน Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรีวิวครั้งหน้า
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ